สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปูครับบ่ได้เบิ่งหลายมื้อแล้ว มันเป็นจั่งใด นี่ครับ มื้อแลงหั้นผมได้เอาขนมเส้นมาให้มันกินครับ กินดีดีครับ รอดครับยังรอดอยู่ครับ ปลอดภัยครับ ปลอดภัยทุกตัว ปูมันมักขนมเส้นครับมันกล้วยครับ กล้วยก็กินดีดีกล้วยเอากล้วยมาให้มันกิน ลองมากินผมบ่ใส่น้ำ จุบกินเอากินเอา เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิเปลี่ยนน้ำครับนี่ ล้างออก ขนมเส้นนี้มันกินบ่หมดก็จะได้เอาถิ้มนะครับ ครับ ตัวนี้ก็อยู่ข้างในมันเลย ปลอดภัยครับ ดีอยู่ทุกหม่องทุกมุม เดี๋ยวลองกินก่อนครับ มื้ออื่นเช้า จะเอาอัน ล้างน้ำนี่ออกครับทำความสะอาด เดี๋ยวมันเหม็น ต้องให้มันสะอาดตลอดครับน้ำ ตัวใหญ่แล้วครับ กำลังกินครับ มักดีมักขนมเส้น ปูนี่ กับกล้วยแล้วครับเอากล้วยมันกินก็กินดีดีกล้วย กล้วยนี่มันก็มักคือกัน กล้วยกับขนมเส้น กินบ่หมดก็จะได้ล้างครับล้างออกดีๆก่อน เปลี่ยนอาหารใหม่ พอตะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นับขาวๆ11 12ตัวที่เห็น13ปูหินครับปูหินก็มีครับ มันอยู่ใต้ครับอยู่ตรงในหูครับ บัดนี้น้ำนี่ผมจะบ่เอาลงครับ อาหารมันผมสิใส่อั่นขุดหลุมไว้ต่างหาก สิเอาไว้สองที่ เวลาเปลี่ยนมันค่อยเปลี่ยนง่ายเอาใส่ อั่นถ้วยน้อยๆครับ เวลาเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนง่ายตัวนี้สิบ่เอาลงแล้ว มื้ออื่นเช้าล้างดีๆ เดี๋ยวน้ำมันเหม็นไวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มันฮอดไสแล้ว มันตายบ่บ่ตาย วันนี้ผมทดลอง เบิ่งครับ มันสิรอดบ่มันบ่รอด แต่ผมเลี้ยงมานี่ปูนานี่ครับดีอยู่ เพิ่นว่าอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงว่าบ่รอดครับมีแต่ตายกับตาย แต่ผมเลี้ยงนี่ ยังบ่ตายครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ2มื้อ3มื้อผมสิ ลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มันสิเป็นจั่งใด มันเป็นตาเลี้ยงบ่ แต่ยังบ่หยุดเพียงแค่นี้ครับผมสิหามาเพิ่มเรื่อยๆ บ่อนี้ผมสิเอาเลี้ยงประมาณสัก400-500ตัวครับผมสิเอามาลองเบิ่งหลายๆลองเบิ่งแต่ตัว เอามาส่ำนี้20กว่าตัวนี้รู้จักว่ามันรอดแล้ว ผมสิเอามาอีกรอมันร้อนๆจักหน่อยครับ มันร้อนหรือฝนตกผมสิไปจับ ไปส่องกลางคืนเอา ส่องมาปล่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ